CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับผู้ที่ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม 10 แผนที่เป็น formation 4-3-1-2 แล้วก็ 4-3-2-1 ใน patch 5.3.0 นี้นะครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็มีคนก็เข้ามาครับอยากได้ 4-3-1-2 แล้วก็ 4-3-2-1 นะครับที่เป็น แผนที่หลายคนตามหาแล้วก็ใน patch นี้ก็เปลี่ยนทีมอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พวกเรานะครับ แบบไม่ต้องแต่งแผนเลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูครับว่ามี อยู่ทีมไหนกันบ้างครับสำหรับ 4312 แล้วก็ 4321 ใน patch 5.3.0 นี้นะครับ โอเคครับ ไปดูแผนแรกเลยนะครับ แผนนี้ก็สัปดาห์นี้ก็เพิ่งมาใหม่ครับ ซึ่งเป็น หลังสี่หน้าคู่ CMF ถึง 4 ตัวนะครับที่ตัวนี้เป็นเอาไวลาแผน 1112 กูไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วก็ตามหาลีกสกอตนะครับ ข้างล่างสุดครับสโมสรสุดท้ายล่ะแผน 1 1 12 กดดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืดของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น ฟอร์ชันนี้ครับ 4-3-1-2 นะครับ เป็นเรื่อง 4 หน้าคู่นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นเอาวานแล้วก็โพชั่นเกมนะครับลาแผน 1 1 12 ครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมาใหม่เลยนะครับ เป็น 4-3-1-2 ที่ ยืนแตกต่างจากตัวนี้นะครับ ซึ่งมีกลางรับ 1 ตัว เป็นแบบ original ที่คนใช้เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น long ball ครับเป็นน้องลาแผน 4-4-13 กดไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทย ทีนี้ตามหานะครับสโมสร ราชบุรี FC หลักแผน 4-4-13 นะครับกดดันไปแบ็กกลับ โอเคนะครับก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับเป็นหลังสี่หน้าคู่พี่น้องการรับ 1 ตัวสองข้างเป็น CMF Center Midfield แท็กติกตัวนี้เป็น long ball จัดจานเลยพี่น้องลาแผน 4-4-13 สโมสร ราชบุรี FC ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็น เหมือนแผนแรกเลยที่เป็น 4-3-1-2 นะครับ ตัวนี้เป็นเอาไวเหมือนกันนะครับลาแผน 3-2-11 ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่ USL Championship ครับ เลื่อนหานะครับสโมสรที่ 11 นะครับพี่น้องโอเคนะครับสโมสรที่ 11 นะครับเลื่อนหานะครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับออกแลนด์นะครับลาแผน 3 2 11 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับหน้าคู่พี่น้องแบบนี้เลยโอเคลาแผน 3 2 11 ครับไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็น possession game แล้วก็เอาไว้ลาแผน 4-30 ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับตามมาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ J League 2 ครับเลื่อนหาครับสโมสรไอตัวนี้เลยนะครับลาแผน 430 กดดันไปแบ็กกลับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับทั้ง 4 หน้าคู่ซึ่งฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับแล้วก็ option เกมลาแผน 430 ครับโอเคไปดูอีกตัวหนึ่งครับที่มาใหม่ในสัปดาห์นี้ 4312 นะครับแท็กติกตัวนี้เป็น possession game ลาดแผน 143 146 ครับกดไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรหัสแผน 146 กดดันไปแบ็กกลับกดไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับทั้ง4หน้าคู่การรับ1 2ข้างเป็น CMF เทคนิคตัวนี้เป็น possession game นะครับรหัสแผน 146 สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปดูอีกตัวหนึ่งที่กลางเรื่องกันสเตฟิล3ตัวหน้าคู่มาใหม่นะครับตัวนี้เป็น possession game แล้วก็เอาไว้รหัสแผน 196กูไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับตามมานะครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับเลือกที่สโมสรลูเซน BW รหัสแผน 196กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยื้อของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น 4-3-1-2 หน้าคู่ CF 2ตัวครับสเตฟิลถึง 3 ตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับแล้วก็ option เกมรหัสแผน 196 สโมสรลูเซน BW ครับโอเคไปดูตัวนี้ครับมีการรับ 1 ตัวนะครับเป็นแผนอมตะของแผนลักษณะนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น long ball counter รหัสแผน 461กูไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ลีก FC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับเลือกที่สโมสรนี้นะครับซึ่งไฮสนัว FC รหัสแผน 461 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปครับก็จะเป็น 4-3-1-2 ความพิเศษของแผนนี้จะเป็นการเรียงกันนะครับมีการรับ1ตัวหน้าคู่เซฟ2ตัวแท็กติกตัวนี้เป็น long ball counter ครับรหัสแผน 461 สโมสรซึ่งให้ส่วนหัว FC นะครับโอเคไปดูอีกตัวหนึ่งครับ formation นี้กด default มารูปแบบการยืนจะเหมือน 4-2-2 นะครับแต่กด default มันจะเป็น 4-3-1-2 โอเค ตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับรหัสแผน 188 ก็ไปที่ทัศโมสรไปที่ Setting ไปที่เบติครับ ถามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น 2 ครับข้างล่างสุดสโมสร SC บาเตรียนะครับรหัสแผน 188 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับหลัง4การรับ 2 ตัวกลางลุก 1 หน้าคู่ CMF 1 ตัว แต่มันรูปแบบการยืนจะเหมือน 4-2-1-2 นะครับพี่น้องตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน 188 สโมสร SC บาเตียนะครับ โอเค ไปดูหมวดแผนรูปต้นคริสต์มาสก่อนนะครับ ไปดู ไอตัวที่ แบบกลางทางออกนะครับถ้าใครตามหาอยู่ไปที่ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็ change formation พี่น้องแล้วก็เลือกที่ ไอตัวนี้เลยนะครับ 42 ตัวนี้นะครับ 4321 ตัวนี้ครับโอเค ก็จะเป็น ทางนะครับ แล้วก็กลางรุก 2 ตัวหน้า CF 1 ตัวครับ แต่ถ้าใครได้หุบเข้ามากลางรับ 2 ตัว นะครับ ไปดูแผนนี้นะครับ ตัวนี้เป็น long ball นะครับพี่น้องตัวนี้จะใช้ long ball counter ก็ได้นะสำหรับแผนนี้นะครับ โอเคลาแผน 1 10 10ก็ไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีครับ ก็เลือกที่สโมสร ปามานะครับโอเคกดดันไปนะครับแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-2-1 มันจะหุบเข้ามาเหมือนแผนเมื่อกี้ โอเค แผนนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะครับ จะเป็นกลางรับ 2 ตัวครับพี่น้อง CMF ฝั่งขวากลางลูก 2 CF 1 ตัว ตัวนี้เป็น long ball ครับลาแผน 1 10 10สโมสรปามาครับ โอเค ไปด้วยตัวนี้ครับ จะเป็น CMF นะครับ 3 ตัวครับยืนแบบนี้เลย ตัวนี้เป็น position game ล่ะแผน 1 2 3ก็ไปที่สโมสร ไปที่ setting ไปที่เบติครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีก เดนมาร์กครับเลือกที่สโมสรที่3ล่ะแผน 1 2 3 นะครับกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-2-1 ที่เป็น center field ถึง 3 ตัว แล้วก็กลางรุก 2 ตัว CF 1 ตัว ตรงนี้เป็น position game นะครับลาแผน 1 2 3 ครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับที่ เป็น 4-3-1-2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น position game แล้วก็ quick counter ที่มาใหม่นะครับลาแผน 250ก็ไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ เลือกที่ตัวนะครับทีมเซาท์อเมริกาครับตามหาลีกอาร์เจนตินา เลือกที่สโมสรที่ 10 ครับลาแผน 250 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับ center field ถึง 3 ตัวหน้าคู่ CF 2 ตัว ตัวนี้เป็น position game แล้วก็ quick counter นะครับลาแผน 250 ครับ มาดูอีกตัวหนึงครับ ตัวนี้ก็เป็นมาใหม่เหมือนกันครับ ถ้าใครใช้ Quick Counter แนะนำทีมนี้เลยลาแผน 199ที่ทัศโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกสวิตนะครับเลือกที่สโมสรที่ 9 ครับลาแผน199กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ ทั้ง 4 การรับ 1 2ข้างเป็นสเตทฟิลหน้าคู่เซฟ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นควิกเคาน์เตอร์ลาแผน 199 ครับ ไปดูอีกตัวนึงครับมาใหม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นเอาวานและก็ชั่นเกมนะครับลาแผน 255ก็ที่สโมสรเบติฟซิติ้ง ไปที่เบติฟครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลือกที่สโมสร ไอตัวนี้เลยนะครับแผน 255กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ หลังสีหน้าคู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็พิชันเกมครับลาแผน 2-5 สโมสรโคโดบา AB ครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนที่เป็น formation 4213 แล้วก็ 4321 ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติม หรือรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องปฏิบัติด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ